สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะกับช่วงนี้ปักหมุดจานอร่อยนะคะ แล้วเราก็ยังอยู่กันที่ร้านวีทีแหนมเนือง แล้วก็อยู่กับพี่นุด้วยนะคะ
ครับผม
มาถึงช่วงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตั้งหน้าตารอคอยมากเลยเมนูอาหารที่เตรียมมาสำหรับผู้ชมเยอะมากวันนี้
ใช่ครับผม
นะคะ แนะนำทีละจานดีกว่าว่ามีจานไหนอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่แหนมเนืองเลยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
แหนมเนืองอันนี้เป็นแหนมเนืองชุดใหญ่นะครับ
ค่ะ
มาจานใหญ่ๆเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟองดูครับผม
นี
ค่รับผมเป็นหม้อซุปทาน
นะคะ เป็นหม้อไฟเลยมีไฟอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นขนมเบื้องยวนนะครับ
ค่ะ
ขนมเบื้องยวนตัวนี้เป็นกุ้งพันอ้อยครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเกรี๊ยวปากหม้อยวนครับอันนี้เป็นเส้นหมี่หมูย่างครับ
ค่ะ นี่หลากหลายเมนูนะคะ
ครับผม
ถ้าเริ่มชิมต้องชิมอันไหนก่อนดีคะ
อยากให้เริ่มตั้งแต่แหนมเนืองดีกว่าครับ
ได้ค่ะ มางั้นเดี๋ยวเริ่มเลย
โอเคครับผม
ถามถึงความพิเศษของแหนมเนืองที่ร้านนี้ดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงพิเศษกว่าร้านอื่น ร้านนี้พิเศษกว่ายังไง
ก็เราจะใช้ของที่มาจากอุดรเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
คือเหมือนได้รสชาติที่เป็นแบบต้นตำรับมาเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจะอย่างเดียวกันทุกสาขาเลยครับผม
มาต้องเริ่มเลยทำยังไงคะ
โอเคครับผมก็เริ่มตั้งแต่แป้งเลยนะครับผม
ค่ะ นี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ ทานด้วยกันเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวน้องโมทานคนเดียวเดี๋ยวมันจะเขินค่ะ นี่นะคะ
ก็ใส่หมูครับนี่ให้คุณโมก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ชุดใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มาก <laughs> ทานสองคนไม่หมดแน่ๆเยอะมากเลยนะคะ
นี่ครับคุณโม
ขอบคุณค่ะ ใส่เป็นนี่ละกันแตงกวานะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นมะม่วงครับผม
มะม่วงนะคะ
ครับผมจะได้รสชาติเปรี้ยวๆของมะม่วงครับผม
มะม่วงดิบนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยดิบครับ
กล้วยดิบนะคะ
อันนี้มือเลยแล้วกันนะครับ
มือเลยค่ะ เราลุยเลยค่ะ
โอเคครับผมแล้วก็น้ำจิ้มครับผม
ค่ะ น้ำจิ้มอันนี้ก็คือเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
อันนี้เปิดเผยไม่ได้ครับ
เป็นความลับนะคะ
อร่อยมากด้วยครับ
นะคะ เดี๋ยวมันจะหกนะคะ น้องโมยิ่งซุ่มซ่ามทำอะไรหกตลอดเวลานะคะ มันจะใหญ่โตไปไหมคะ ที่จะออกรายการทีวี <laughs> ลุยเลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
อร่อยแน่นอน
เป็นไงบ้างครับผม
อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย หมูนุ่มมาก แล้วก็น้ำจิ้มอร่อย เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านเลยใช่ไหมคะ สูตรต้นตำรับ
ใช่ครับผม
แหนมเนืองผ่านค่ะ ยกนิ้วให้เลย ต้องต่อด้วยอะไรคะ ถ้าเกิดว่าแหนมเนืองเสร็จแล้ว
เป็นข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแล้วกันครับ
ข้าวเกรียบปากหม้อนี้ข้างในมีไส้อะไรบ้าง
จะเป็นหมูสับผัดครับผม
ค่ะ
ผัดกับพวกหอมใหญ่มี เห็ดหูหนูครับ
หลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเครื่องหลายๆอย่าง
แบ่งสักหน่อยนึงนะคะ
ทานกับน้ำจิ้มนี้ครับผมน้ำจิ้มแครอทครับ
น้ำจิ้มแครอทนะคะ
ใช่ครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นที่ผัดข้างในอะค่ะที่เป็นหมูผัดหอมมากเลยแล้วก็กลิ่นของหอมข้างบนด้วย
ใช่ครับผม
อร่อยมากๆเลยค่ะมา ผ่านไป2จานแล้วจานไหนแนะนำต่อดีคะ
กุ้งพันน้อยต่อเลยแล้วกันนะครับ
กุ้งพันอ้อยอันนี้ก็เป็นเมนูดั้งเดิมที่แบบว่าอุ้ยมีเหมือนเป็นเมนูของเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มาเรามาชิมกันดีกว่าเวลาทานคู่กับเส้นหมี่อะคะ
โอเคครับ ใช่ครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มแครอทเหมือนกันครับ
น้ำจิ้มของที่นี่ก็อร่อยนะคะพิเศษมีความพิเศษนอกจากตัวอาหารแล้วตัวน้ำจิ้มก็อร่อยด้วยนะคะมาชิมดีกว่ากุ้งพันอ้อยนะคะ กุ้งเต็มคำมากเลย ได้กลิ่นหอมของกุ้งนะคะแล้วก็มีความแบบนุ่มๆหนึบๆของเนื้อกุ้งด้วย
ครับ
นอกจากนั้นเข้ากันมากๆเลยกับน้ำจิ้มอร่อยมากๆมาจานนี้ดีกว่าเพราะว่ากำลังร้อนมากอยู่ตรงหน้าโมเลย
โอเคครับผมกำลังเดือดเลยนะครับ
ใช่ไหมกำลังเดือดเลยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นฟองดูครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อรวมมีปลาไก่หมูกุ้งครับผม
อืม ค่ะ
ครับผม
ได้เลยวิธีการทานต้องทานยังไงคะ
ก็ ตั้งหม้อรอน้ำเดือดครับผมแล้วก็ ใส่เนื้อลงไปเลยครับแล้วก็ปิดหม้อไว้แป๊บหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาชิมรอให้สุกก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้ชิมจานไหนต่อดีเอ่ย
เอาเป็น เส้นหมี่หมูย่างแล้วกันครับผม ทานดูเลยแล้วกันครับผม
เลย โอเคค่ะเดี๋ยวลองทานดูเลยเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดไหมคะสีดูเผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึงครับผม
แต่ไม่มากเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายรายการทีวีอยู่โมจะซัดเข้าไปทั้งคำนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค เครื่องที่ใช้หมักหมูแบบว่าเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็ หมูนุ่มๆเลยในปาก พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
ครับผม
<laughs> อร่อยนะคะอีกหนึ่งจานอร่อยเลยทีเดียวจานไหนต่อดีคะ
ครับผมเอาเป็น ตัวนี้แล้วกันครับ ขนมเบื้องยวนครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มนี้ครับผม
ข้างนอกอันนี้คืออะไรอะคะเป็น
จะเป็น
แป้งปะคะ
ใช่ครับผมแป้ง
อ๋อเป็นแป้งพิเศษ
กรอบๆใช่ครับเวลาทานก็อย่างนี้เลยครับผม
ค่ะเจาะเลยนะคะ
เจาะเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มนิดหน่อยครับผม
ค่ะ น้ำจิ้มก็เป็นกะทิใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมกะทิ
ปึ๊บนะคะ นี่ ทานกับน้ำจิ้มอันนี้นะคะ
ครับผม
ในน้ำจิ้มอันนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะเป็นพวกแตงกวาพริกอยู่เนี่ยครับผม
มีกระเหมือนกะทิราดข้างหน้านิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับผม
อร่อยอะค่ะแบบเป็นรสชาติที่ไม่เคยทานแต่อร่อยมากเลย
ครับ
เหมือนมีติดกลิ่นกะทินิดนึงหอมๆนะคะแต่ว่าเครื่องก็คือผัดกันแบบลงตัวเข้ากันอยู่แล้ว
ครับ
โอเค มาถึงอันนี้
โอเคครับผม น่าจะสุกแล้วนะครับ
นี่มาเลยเรามาชิมซะหน่อยดีกว่านะคะสำหรับจานนี้
ครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมตักให้คุณโมแล้วกันเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ไม่ต้องบอกว่ามี สิ่งที่มีที่เราใส่ลงไปอัดแน่นอยู่ในนี้เลยนะคะ
ครับผม น้ำซุปที่เราใช้เนี่ยครับผมเราจะมีน้ำมะพร้าวน้ำหอมอยู่ด้วยไงครับผมรสชาติมันจะกลมกล่อมมากครับ
ค่ะ อ๋อ อื
ได้ความหวานจากมะพร้าวใช่ครับผม
เป็นสูตรของที่ร้าน ค่ะ ก็คือเป็นหวานแบบว่าโอ๊ยไม่ต้องแบบว่าปรุงเพิ่มอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ให้ดูหน้าตากันซะหน่อย นี่ ควันโชยๆนะคะ หอมมากด้วย
ครับผมเราก็จะทานกับน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวเนี้ยครับผมน้ำจิ้มฟองดูครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขอลองแอบชิมน้ำซุปของที่นี่ก่อนนะคะเพราะจริงๆแล้วดูจากสีแล้วเนี่ยอุ้ยก็เข้มข้นอยู่แล้วด้วยเผื่อว่าแบบว่าถ้าสมมติใครที่แบบไม่ทานเผ็ด ลองชิมดูนะคะ
ครับผม
โอ้ยจริงด้วยนะมีแบบว่าเหมือนหวานหวานหอมหอมแบบว่าติดปลายลิ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
อร่อยมากเป็นสูตรเด็ดเลยนะอันนี้อร่อยจริงๆนะคะ นี่อร่อยมากๆเลยมาเดี๋ยวขอลองชิมน้ำจิ้มด้วยละกันนะคะสำหรับของที่นี่อันนี้สำหรับใครที่ชอบทานผักอาจจะสามารถใส่ผักเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับต้มพร้อมกับเนื้อเลย
แล้วแต่เลย ก็จะได้แบบว่ารสชาติมีความหอมไปอีกแบบด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
นุ่มละลายในปากเลยนะอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติแบบว่า มีความแซ่บตัดกับความเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานอยู่ด้วย
ครับ
ลงตัวสุดๆนะคะอร่อยมาก แล้วที่ร้านนี้เปิดมาจนถึงตอนนี้ทั้งหมด5สาขาแล้วใช่ไหมคะ
ในกรุงเทพ3 สาขาครับ
5 ในกรุงเทพ 3 สาขานะคะ
ใช่ครับ
แล้วการตอบรับจากลูกค้าดีแค่ไหนคะดีไหม
ดีมากครับผม
ใช่ไหมลูกค้าน่าจะติดอกติดใจมาทานที่ร้านกันก็เรียกได้ว่าเยอะเนาะมาทานกันแบบว่าโอ้คนเยอะทุกวันนะคะเมื่อก่อนนี่โมจะเป็นคนหนึ่งที่โอ้ถ้าเกิดว่ามีใครไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อุดรนี่จะต้องแบบ ฝากซื้อแหนมเนืองหน่อยนะโอ้อยากทานแหนมเนืองอะไรอย่างเงี้ยเออนะตอนนี้ไม่ต้องเรามีให้ทานในกรุงเทพเรียบร้อยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะคะแหมสำหรับมื้อนี้
ครับผม
อร่อยหลายอย่างจริงๆเลยโอ้โหยากเลยนะคะ โมจะต้องปักหมุดค่ะหนึ่งจาน มันยากมากเลยให้ตัดสินใจนะคะเพราะว่ามันหลากหลายจานมากแล้วแต่ละจานก็โอ้โหอร่อยในแบบว่าแบบของตัวเองหมดเลยนะคะ
ครับผม
เออจริงๆแล้ว ฟองดูก็อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวขอค่อยๆชั่งใจหน่อยฟองดูก็อร่อยนะคะหรือว่าจะเป็น อะไรนะอนุเรียกอะไรนะคะขนมเบื้อง
ขนมเบื้องยวนครับ
ขนมเบื้องยวนก็อร่อยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะสงสัยจะกลับมาตายรังนะคะ <laughs> เมนูโปรดของโมอยู่แล้วละกันนะเป็นเมนูแหนมเนืองของที่นี่ค่ะโมปักหมุดว่าที่นี่อร่อยที่สุดแน่นอนสำหรับเมนูแหนมเนืองนะคะนี่สำหรับจานนี้เลย
ครับผม
อร่อยมากๆค่ะโมเชื่อว่าใครก็ตามที่มาจะต้องแบบว่า มาทานจานนี้แล้วถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะเอาล่ะมาแต่ว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะปักหมุดจานอร่อยนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะสำหรับน้ำมันงาจีนตามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ค่ะและสำหรับช่วงหน้านะคะแหมโมเชื่อว่าใครก็ตามที่แวะมาทานที่ร้านนี้จะต้องอยากจะซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านแน่นอนที่นี่เขามีโอ้โหแหนมเนืองที่เป็นเซตสามารถซื้อกลับไปฝากได้อย่างง่ายๆเลยแต่ว่าจะมีเมนูไหนบ้างต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
เคยกลับบ้านอยากเทสวยๆเลย
ใช่ครับผม
ทานเลยง่ายๆนะคะนี่
ก็จะเป็นลูกๆกันไปเลยแต่ว่า
อ๋อ คือสมมุติถ้าเป็นกล้วยก็จะมาเป็นกล้วยทั้งลูก
ใช่ ผม
เยี่ยมผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ก็ได้